สวัสดีครับ ผมอาจารย์เป้สมาร์ทลอนะครับ ตามที่ผมประกาศแจกรางวัลให้กับนักเรียนคอร์สทนายที่สอบได้คะแนน 80 ขึ้นไปนะครับ มีนักเรียนขอใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ นักเรียนท่านนี้ชื่อว่าสุวิสุทธิ์พุทธแสงนะ เป็นนักเรียนคอร์สเหมาทนายรับรองผลนะฮะ สามารถทำคะแนนสอบภาคทฤษฎีรุ่น 54 ได้ 80 คะแนน เฮ้นะฮะ โดยทำในส่วนของอัตนัยของอาจารย์เป้นะครับ ได้ 65 คะแนน และทำปรนัยได้ 15 คะแนน รวมกันแล้วเป็น 80 คะแนนเป๊ะเลยนะฉะนั้นก็ตามสัญญานะครับ ได้รับรางวัลเป็นทองคำแท่ง 1 บาทนะ สลักโลโก้อาจารย์เป้อาจารย์ตูนนะครับ ก็นักเรียนท่านนี้นะครับ จบปริญญาตรีที่ม.แม่ฟ้าหลวง นะที่จริงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีรุ่นพี่จากม.แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเคยสอบได้ที่ 2 ไปแล้วนะ ตอนรุ่น 41 นะ ชื่อคุณสฤษดิ์พงษ์ทองแสงนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะสอบได้เป็นอัยการหรือผู้พิพากษาไปแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับนะพอดีนักเรียนท่านนี้ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะครับกำลังเตรียมสอบทนายภาคปฏิบัติรุ่น 54 และสอบเนภาค 2 สมัยที่ 73 อยู่นะ เดี๋ยวรอเข้ากรุงเทพก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมานะรับรางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกท่านนะครับ แจกจริงนะครับ ไม่จำกัดจำนวนคน ไม่ต้องดูอันดับ ดูใบแจ้งคะแนนอย่างเดียวนะ นี่เขาทำได้ เราก็ทำได้นะครับ เรียนออนไลน์เหมือนกันนะ สู้ๆนะครับ